คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ อัปเดตข้อความจากหัวใจ ใครคนนั้นถึงคุณเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ Silence is better than lies เขาบอกว่าบางครั้งการเงียบเนี่ย มันอาจจะดีกว่าการโกหก คืออย่างนี้ค่ะ ไม่พูดอะไรดีกว่า คือถ้าพูดแล้วทำไม่ได้ ก็จะกลายเป็นว่าโกหกนะคะ หรือคุณก็จะคิดว่าเขาอะโกหก บางทีเขาอาจก็เลยแบบว่าเลือกที่จะไม่พูดดีกว่านะคะ คือมันไม่ได้แปลว่าเขาต้องโกหกอะเนาะ แต่แบบเงียบดีกว่าไหมอะ บางกรณีมันไม่จำมันอาจจะไม่ควรพูดนะตอนนี้ถ้ายังแบบไม่มั่นใจจริงๆว่าจะทำได้นะคะ Wanna kiss แหม kiss ยาวเชียว so much อยากจะเจอหน้าคุณนะคะ อยากจะเห็นริมฝีปากของคุณ และอยากจะใช้เวลากับริมฝีปากคุณมากมากๆนะคะ ไม่รู้อะคิดถึงมากอะบางคนอาจจะไม่ค่อยพูดแล้วว่าคนไม่ค่อยพูดแต่คิดถึงมาก I'm sorry I held myself back with you ฉันขอโทษนะ ที่บางทีฉันทำเหมือนแบบถอยห่างจากเธอนะคะ บางครั้งเขาอาจจะถอยห่างไปจัดการเรื่องของตัวเอง หรือถอยห่างที่แบบว่า ตอนนี้ยังไม่พร้อมในความสัมพันธ์ ขอเว้นระยะก่อน แต่ถ้าเว้นนานเกินไปแล้วไม่ขยับ คุณไปใช้ชีวิตเลยค่ะ ไม่รู้ว่า held myself back ถอยไปเนี่ย ถอยไปอีกนานแค่ไหน เสียเวลาทำมาหากินของเรานะ กับความไม่เสถียรของใครบางคน ถ้าเขาเป็นอย่างนี้ หรือบางคนก็อาจจะแบบว่า เวลาที่มีเรื่องไม่เข้าใจกันเนี่ยค่ะ บางครั้งก็อาจจะแบบขอเว้นระยะก่อน โอเค เคสนี้ก็เป็นไปได้ I wanna see you with my fully smile เขาบอกว่าเขาอยากจะเจอคุณพร้อมกับรอยยิ้มที่เขาสามารถยิ้มให้คุณได้อย่างเต็มที่ เหมือนที่เคยบอกหลายครั้ง ว่าเวลาที่เขาอาจจะเครียด เขาไม่อยากเอาหน้าแบบ หน้าบูดบูดอะไรเงี้ย หน้าไม่มีพลังงานดีๆ หน้าไร้อารมณ์ หน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์มาให้คุณเห็น ไม่อยากจะให้คุณมานั่งแบบ แบกรับอะไรแบบสัมภาระทางอารมณ์ของเขาอะค่ะ I feel trapped inside my head ไม่รู้ติดอะไรในหัว ความคิด ความเครียด ความกังวล นะคะ แล้วก็ติดกับดักความคิดของตัวเอง ความกลัวก็ได้ It's like I can lay beside you and we don't say any single words. Still I have the best time. แต่มันก็มีด้านที่แบบว่า เขาอยู่กับคุณแล้วสบายใจเนาะ ถึงแม้แบบไม่จำเป็นต้องมีบทสนทนาใดๆอะ แต่มันก็ยังเป็นโมเมนต์ดีๆอะ เหมือนอยู่เคียงข้างใครสักคนหนึ่ง ที่มีเคมีเข้ากัน มีความเข้าใจกันนะคะ It all comes down to timing. เขาบอกว่า ทุกอย่างมันจะมีเวลาของมัน หรือสักวันมันจะต้องมีเวลาที่คุณกับเขาอะมีแบบเขาเรียกอะไรนะสถานการณ์อะที่เป็นไปแบบได้ดังใจปรารถนา หรือถึงเวลาเขาจะมานะคะ ขอแค่รอเวลาอีกนิดนึง แต่ก็อย่างที่บอก รอแล้วเสียเวลาทำมาหากินก็ไม่ต้องรอนะ timing เมื่อไหร่หรอฮะ I always think of our old days. คิดถึงวันเก่าๆ ช่วงนี้ความทรงจำเก่าๆ มันหลอกหลอนเขานะคะ หรือไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มีประเด็นอะไรเลย แต่แบบว่า ตัวเองใจเย็นๆหน่อย เดี๋ยวมันจะถึงเวลาของมันเองที่เหมาะสม ตอนนี้ค่อยๆเดินไปก่อน แล้วเขาก็คิดถึงวันแบบที่คุณกับเขาแบบแรกๆรักกันบ่อยมากนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้ I feel freedom where I stand now. เขาบอกว่าเขารู้สึกเป็นอิสระในจุดที่เขาเป็นอยู่ โอเค บางกรณีคุณอาจจะปล่อยเขาแบบ ไม่ได้ไปผูกมัดอะไรเขามากมายอ่ะ คือให้เขาไปใช้ชีวิตของเขาแล้วเขารู้สึกว่าในจุดเนี้ยเขารู้สึกสบายดี ไม่อึดอัดมากเกินไป แต่มันมีความคิดถึงที่ทำงานนะ ในช่วงเวลาที่เขาเป็นตัวของตัวเอง และเขาก็ขอบคุณนะ ที่คุณเปิดโอกาสเขาเป็นตัวของตัวเอง หรืออีกนัยหนึ่ง บางเคส เขารู้สึกเป็นอิสระจริงๆในจุดที่เขาเป็นอยู่ และอาจจะยังไม่พร้อมความสัมพันธ์ที่จริงจัง ถ้าเคสเนี้ยค่ะ ไปใส่ก็ไปโหลด อยากอิสระเหรอ เชิญนะคะ I'm craving for the day that our bodies, hearts, minds and souls will be merged together like an eternal flames. เขาบอกว่าเขาเฝ้ารอวันที่กายและใจจิตวิญญาณของคุณนะคะ หลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ราวกับเปลวไฟที่ไม่มีวันมอดดับ เอ้า ก็อยากอยู่เป็นอิสระไม่ใช่หรอ ให้เปลวไฟทำงานไปเลยค่ะ อยากร้อนร้อนไป ใครจะร้อนร้อนไม่ต้องไปร้อนตามนะคะ I keep comparing others to you. เห็นใครก็อดที่จะเปรียบกับคุณไม่ได้ ไม่รู้เปรียบทางไหน เปรียบเทียบ เช่น อาจจะไปเจอคนมากมาย แต่จะนึกถึงความใจดีของคุณหรือไม่มีใครจริงใจหรือใจดีกับเขาเหมือนกับคุณ หรือในขณะเดียวกันก็เปรียบอีกทางไปเลยนะ บางคนอาจจะแบบไปเจอคนแบบอยู่กับคนนี้แล้วสบายใจกว่าทำไมอยู่กับคุณแล้วแบบมีดราม่าเยอะสิ่งจริงกับเบลมันแล้วแต่ไม่รู้เปรียบในทิศทางใดนะคะ แต่ก็อาจจะส่วนใหญ่นะ ก็อาจจะแบบว่าเปรียบในทิศทางที่ดีอะค่ะ ก็อาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยมั้ง <laughs> เพราะถ้าเปรียบในทิศทางที่นั้นเขาคงไม่มีข้อความอะไรถึงคุณหรอก ใช่ปะ Tonight I see you in my dreams. คืนนี้จะฝันถึงเธอ จะไปเจอเธอในฝัน เชิญค่ะ <laughs> ส่วนคุณก็นอนหลับให้สนิทนะคะ หลับให้เต็มตื่น ใครจะฝันก็ฝันไป ช่างเขาเนาะ